เอาคือเป็นซ่องหนาซีดๆเป็นจังไดกันเดี๋ยวนี้นะ
เอาก็จังซี่ล่ะความหมายก็
อืม
ถึงว่านี่ล่ะก็มื้อนี้ก็สิมารายงานความบาดเจ็บสาหัส
อืม
ที่จริงอะเลขเข้าหลายสำนักที่เฮาไปไทยเนาะแต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
ครับ อืม
เฮาเอาบ่เป็นเฮาบ่มักนะเอาง่ายๆจังดงนะเพื่อนนี่ก็
อืม
012ตรงๆเลยนี่
โอ้ยกะจักไผสิมักเนาะ
เพิ่นให้ ไปท้ายโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มา012ตรงๆเลยแต่ว่าบ่ว่าที่โค้งสุดท้ายคือกลางโค้งเพิ่นก็ให้ตัวนี้มา
แล้วก็เลขน้อง
แม่น
เป็นเลขฝันนะเขาเลขฝัน
แมว
ครับ
แต่ว่าก็เลขเพิ่นมาลากจากใจความหมายทั้งเลขน้องแมวทั้งเลขอีหยังต่ออีหยังทั้งเลขผู้มาส่งในวัดเขียนเต็มกระดานอยู่บัดนี้
อืม อืม
ก็เลยจักสิเอาทั้งไหนเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าที่แน่ๆว่าเฮาสิมาสรุปว่าเลขผู้ใดเขาแน่
ครับ
วันนี้อันดับหนึงก็คือเขาตรงๆก็คือดงนาเพิ่นล่ะเนาะ
ครับ
วัดป่าดงนาเพิ่นเนี่ยวัดหนองบวมเราเนี่ยเข้า012 แล้วก็เลขแมวคาบนี่เพิ่นเข้า06นี่
ครับ อ่า อ่า
ให้ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างวันออกไป อันดับต่อมานี่ก็คือ เลขของ ซัปเปอร์เอก
ครับ
ในเฮาสิเว้าตั้งแต่ในส่วนที่เฮาไปถ่ายทำเด้
ครับครับครับ
บ่แม่นว่าหม่องบ่ไปถ่ายทำก็สิเว้าสู่ฟัง
บ่
FC สิได้รู้ว่าเฮาสิไปถ่ายทำไสแน่
ครับ
สิมีเลขทางไหนในหน้าที่ตาม
ครับ
จังซัปเปอร์เอกนี่ก็มาให้ไว้มี
ครับ
759เนาะแล้วก็
ครับ
603ซึ่งเลข6006นี่คันแม่นผู้ตัดเอาเป็นกะ สิถูกอยู่
ครับ
วันต่อไปจัง03เมื่อวานนี่ก็
ออกเล่า
มาออกเล่าตรงๆทีแล้ว
อืม
จังสีนะในส่วนของซับเลยแต่ว่า โอ้ยไผสิไปมักเนาะเลข012เนาะ
โอ้ยบ่
เลข12ไผสิไปมัก
กันนั้นแล้วล่ะ
ให้ว่าเอาจังซี่ ซื้อเลขงวดนี้เนี่ย จักรับวงนอกจักรับวงในจักอีหยังต่ออีหยังที่เข้ามานี่ให้ว่าเข้ามาตรงกันเบิดระหว่าง72
อืม
73 14หมู่นี่
แม่น
ให้ว่าเมียนซะเต็มเหนียวเลยไปซื้อเกลือไว้แล้วบ่ล่ะ
แม่น
ซื้อมาแล้ว
ซื้อเกลือไว้เนี่ยเพราะว่าข้าวเหนียวเฮาก็ยังอยู่ดอก
อืม
อันหนึ่งฮ้อนๆแล้วเฮาก็ห้อยเกลือก็พอได้กินอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยแต่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ทอมเงินไว้แต่ซื้อเลขงวดสิมา
อืม
นี่โอ้โหรถก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์หรอก
เขาอันนี้อยู่ตัวเขารับจ้างไอ้ถางหญ้าอยู่นี่
โอ้สิไปอยู่ติดต่อให้นะ
เออ
ไปตากหญ้า
อืม
ไปถากหญ้าไว้แต่ซื้อเลข
ไปตากหญ้าพอได้ซื้อเลข
อืม
บัดนี้เลขอ่ะสำนักต่อไปมีเข้าภายในอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดา
ไม่วิ่ง ให้วิ่งสอง
จับคู่ให้2คู่ก็คือ12กับ 15 เด้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
หนึ่งห้า
เมื่อวานนี่ก็ไปถ่ายทำแล้วให้งวดใหม่มาแล้ว
ตัวเลข เขาต้องวิ่งเขาต้องเลขเด่น
ครับ อืม
เด็ก2 1 0 7
เลขวิ่งเนาะเลขวิ่งอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็วิ่ง2แม่นบ่
ครับ
เด่นให้เด่น1 7 0เข้าเบิด
7 0
เข้าเบิดกุด
ให้ว่าสำหรับงวดนี้นี่ผู้ใดตามอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ก็บ่พลาด
ครับ
แต่ว่าเนื่องว่า ผิดมาเกียบมันพอปี
อืม
มันก็สิมาเข่านี่มันก็โอ้ยจักสิตามจังไหนอันนี้ก็ว่าเว้าเรียนซื่อๆได้บ่พี่น้องที่จริงแล้วเพิ่นหลุด3งวดเนาะ
เขานี่งวดสามมันเนาะ
ครับ
หลุด3งวดมาเข้างวดนี้อีกอันนี้ก็เว้า ม่วนม่วนกันไปซื่อแล้วมีไผอีก
บ่หลุดดิบ่หลุดเพิ่นอันนี้เพิ่นเข้าสามงวดติดดิ
สามงวดติด
ฮะ 3งวดติดบ่
นี่งวดเนียน
แม่น
หลุดหรือเข้านี่
สาม
มาเข้าอีหยังเกาะ58แม่นว่า85น่ะ
เขา
โอ้แม่นแม่น 42
อ่า
มาสี่
แม่น
แล้ว
สองแล้วก็
ขอโทษครับแก้ข่าว
42
มา 21
แก้ข่าว อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
เขาสามงวดติด
ถือต่อกันมา2-3งวดอยู่
สามงวด
สาม
ว่า
สามงวดติดงวดนี้จะเป็น
งวด
แต่ว่าเขามันบ่จังเลย
งวดที่สี่
อ่า
เพิ่นให้เจ้าไอ้เลขวิ่งมา4กับ2งวดก่อนมันว่า
อ่า
มันว่าเข้ากันซะแต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้
อ่า ครับ
อืม
นี่ล่ะคือข้อพลาดเนาะ
ครับ
บ้านนี้ อีกท่านนึงก็คือเซียนแก่นเซียนแก่นก็ให้มา06ตรงๆบ่ต้องกลับเด้เซียนแก่นแม่น06ตรงๆไม่ต้องกลับล่าง
เช่นกันน่ะ อืม
วิ่ง6กับวิ่ง4เซียนแก่น
อืม
แล้วก็มีสำนักใดอีกเนี่ยบัดนี้อันนี้ปล่อยพี่น้องที่ได้รู้ว่าสิไปตามใจ
น้องพุ่ม
ว่าเพื่อนน้องพุ่มนี่เนาะเฮาสิมาเว้ากันตามหลักแล้ว
ครับ อืม
จำได้ว่าที่คุณตาหมุนหลอดให้น้องพุ่มจับ
แม่น
แม่นบ่น้องพุ่มสิบอก9
ครับ
9 9บอกจังซี่ตลอดเด้
อ่า แม่น
แล้วมาหมุนหลอดให้จับได้9อีก
แม่น
แม่นบ่
ค่ะ
ได้เก้ากับศูนย์
ได้9กับ 0แล้วก็หยิบเลขให้คุณตาเนี่ยก็หยิบ
อ่า อืม
650เด้
อ่าครับ
จะว่าเพิ่นได้เมียนโค้งสุดท้ายเพิ่นได้ไปเมียน650นี่
มี FC โทรมาอยู่บอกว่าไอ้น้อง
เลขน้องพุ่มเข้า
น้องพุ่มน่ะหยิบศูนย์กับเก้าน่ะ แล้วไปว่าเลข09มันออกแล้วเพิ่นเลยพลิกเก้าขึ้นไปเป็นหก
จน อื
ถือกเสย
ถือเสย
น่ะเห็นบ่ที่จริง9
ม
อ่า
กับ6มันหมุนได้
ครับ
เนาะแต่ผู้เอาได้เอาเป็นก็คือสิได้โชคได้ชัยอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนำแต่ว่างวดนี้เก็บหนักแล้วนะครับผมเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ว่าง่ายๆว่า เดี๋ยวจะสิไงตาออกมาล่างบาดนี้จกออกมาทั้งตาเลยออกมาล่างวันต่อไป
คือว่าไอ้ตั้งแต่เลขออกมานี่ก็ รู้สึกสบายใจขึ้นเพราะว่าเรื่องรถเรื่องลากอะนี่ล่ะ
แม่น ตอนนี้นี่ให้ว่าตั้งแต่เลขออกมา2งวดนี่สบายใจแล้ว
อ่า
ถูกยึดไปแล้ว
รถบ่นั่น รถบ่ได้ส่ง
ตะกี้ได้ผ่อน
ตะกี้ได้ผ่อนรถดิเดี๋ยวนี้บ่ได้ผ่อนรถสบาย
เขามาเขามายึดไปแล้ว
ไฟแนนซ์เขามาไปเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้
เขามาเรียบร้อยแล้วเขาบ่ได้ส่งสบายใจเลยบัด
เออ โอ้
จังว่าอุกอังอยู่กัน
อืม
อ่ะบัดนี้ก็เฮาก็มีหยังก็ขี่ไปสักวัน
ครับบ่เป็นหยัง
ที่
ส่วนยายนางเด้อบัดนี้ยายนางเขาวิ่ง
บน
บน9กับ 2วิ่ง9รอง2เลยยายนางให้ว่าส้น
อืม อืมครับ
เลขวิ่งนี่เขาตลอด
เฮาก็ ที่เฮาติดตามนี่ก็ว่ายังเข้าอยู่เนาะแต่ว่าเสี้ยนหน่อยก็น่าติดตามต่ออยู่เลขหลัก10เพิ่นน่ะ
ครับครับ แม่น
เลขหลัก10 เพิ่งหลุดงวดนี้เด้เพิ่งหลุดงวดเดียวเฮาก็ยังติดตามต่อให้
อืม
FC อยู่กะ
หมายถึงเสี้ยนหน่อยใดครับ
เซียนน้อยบ่
อ่า
เซียนน้อยหลักสิบ
เซียนน้อยเลขวิ่ง
อ่า
เซียนน้อยหลักหน่วย
อ่า
บ่แม่นเซียนน้อยหลัก10
อ่า
เซียนน้อยหลักร้อยเอาบ่แม่นมันสิหลายงวดเซียนน้อยที่เราให้หลัก10มันละไว้
เซียนน้อยหลักสิบแล้วกันอ่า
เซียนน้อยหลัก10บ่แม่นเซียนน้อยล้านชาเด้อ
อ่า อ่าบอแมนบอแมน
แต่ว่าก็ โอ้ยเว้าแล้วก็จะขอเว้าอีกจักรอบซะต่อ
เออ
เลขวงในนี่มันมาหลายครับปวดกระแสวงในมาหลายโพด
มาหลายมาหลายมาหลายหม่อง
อืม
จากอันไหนเป็นวงในวงนอก
จักอันไหนวงในวงนอกมันก็เลยสับสนเอาไงงวดนี้ก็เลยแปลแต่ว่าให้ใช้วิจารณญาณดีๆสำหรับงวดนี้เนี่ยให้จับตามองงวดนี้ละงวดเฮาสิถือ
เออ เออ ครับ แมน
เอาอีหลีอันนี้
แมนอยู่
งวดนี้งวดเฮาสิถือเพราะว่า มันหลุดเหรอเด้
ครับ
มันหลุด2งวดเลยเด้แต่เก่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย บ่เคยซื้อเลขหลุดตั้ง2งวดเด้
บอก
บ่เคยซื้อเลขหลุดตั้ง 2 งวด
วันมันหลุด 8งวด
แม่น
บ่เคยหลุดสอง
บ่เคยซื้อเลขหลุดตั้ง2งวด
อืม
อันน่ะมางวด2งวดที่ผ่านมานี่ให้ว่าโอ้บาดเจ็บสาหัส กะอุ่นอกอุ่นใจขึ้นมาหลายเติบอยู่เพราะว่า งวดรถก็บ่ได้ส่งแล้ว
อืมสบายแล้ว
สบายใจแล้วเดี๋ยว
เออ มานี่ก็จังไหนสิได้ ขี่จักรยานไปกันบ่
อีสกูตเตอร์ไฟฟ้า
เอ้า หลังจากที่เขาเจ้ามายึดเฮาบ่ได้ส่งงวด
เออ
เมื่อวานนี่ไปเอาออกมาอีกแล้ว BM ครับ
เอายัง โอ้
BM ครับป้ายแดง
เออ
ขอโทษ
BMX
โอ้
แต่ว่า BM ซุ่มนี้บ่ได้ขับเอาดิครับได้ปั้นเอา
เออ เออ ต่อไปคัน FC ได้รับข่าวสารซากะ ต้องเข้าใจไว้เนาะครับได้ขี่ BM ไป ขี่ BM ไปหาเลขมันเลยซ่านะจักหน่อย
วันนี้
ข่าวสารก็สิซ่าแต่ว่าความหมายบัดนี้ ก็มีรถอยู่คันหนึงพอได้มัดใส่
เออ
BM นี่ล่ะมัดใส่ทั้งหลังเอาลูกเอาเต้าใส่ทั้งหลังก็ปั้น้
โอ
อ่ะ บัดนี้ก็แจ้งเบาะแสแจ้งข่าวแล้วเนาะ
ครับ
ถัดเหลือแต่ท้องสูง
บัด เอ้าตาท่องสุกกับเขานี่โอ้ตาทองสุกหลุดมาแล้วครับงวดนี้ครับ
แม่นเลข
อ่า
ที่กิ่งแล้วเนี่ยผมเคยเว้าแต่ไหนแต่ไรแล้วเลขตาทองสุกหลุดบ่เกิน2งวด
แมนกันหลุดสองงวดมาปั๊บหลด
หลุด2งวดตามเลย
แมน
เพราะฉะนั้นต้องรอถ้าให้ตาทองสุกหลุดสองก่อนหลุด2งวด
ก็ดีดิ ดีดิ
เพื่อสิเฮาสิจอบเด้
ถอนเงินไว้เลย
แม่น
ถอนเงินไว้ถอนเงินไว้เบิ่งติดตามตาต้องสุกดีๆพอเราหลุดงวดหนึ่งแล้วก็มาหลุดให้เราหลุดอีกงวดหนึ่งพอสองงวดปั๊บดึกเลยงวดต่อไปดึกเลย
ครับ ดึกเลยแม่นได้เลย
กับหมาย FC จอบเบิ่งเลขไม่มาด้วยกันเด้อ
น่ะเรียกว่ามาน้ำกันคือกันตาต้องสุกนี่ก็มาเปคือกัน
เขา เอาตรงๆเลย
แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิได้ไปตามทั้ง พ่อแก่น
อืม
โอ้พ่อแก่นนี่ก็บ่ธรรมดา 3-4 งวดติดมาแล้วเนาะ
เลขเราปล่อยตองงวดเลยดิ
ปล่อยต้องงวดจ้ะ
อ่าไอ้06เล่าน่ะปล่อยตองงวดเลยดิ
นั่นล่ะ FC ห้องเจ๋งเลยพอดีเลขออกมาโอ้ยกับแนวลงตองวดเนาะ
อืม อืม
บัดนี้โค้งสุดท้ายบ่ได้สัมภาษณ์บัดนี้ลืมเลขพ่อแก่นแต่ลางคนก็ได้โชคได้ชัยนำอยู่ดอก
ครับ อืม
แต่ว่าโอ้ยเดี๋ยวต้นชาติไปยามใดก็ นั่นเนาะเลขเข้าอยู่แต่ว่าก็ บ่ได้ ให้ค่าประกาศแต่ว่าก็ให้อยู่ดอกว่าเที่ยละ100 200ก็ความหมายก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็บ่ถือว่าสิได้เอาใส่ไม้ใส่มือให้งวดใดก็บ่ได้ให้จักเที่ย ย้อน
อืม
งวดเจ้าของบ่ถือบ่เชื่อเลขเพิ่นบ่แม่นว่าคำว่าบ่เชื่อดอกหมายถึงหลงลืมไปเลย
อืม ครับ
นะมันให้ต่องวดจังซี่นะ
อยากให้ FC ถึกนี่ เสียจังใดดีเนอะนะ
เอา สาเหตุที่เฮามาถ่ายทำนี่บ่แม่นหยังนี่อยากแบ่งบุญอยากให้ FC ถือ FC ถือเพิ่นก็บ่ได้แรงน้ำใจดิ
อืม
แอดช่วยค่าน้ำมันนะโลดดิ แอดช่วยค่าน้ำมันนะแอดช่วยไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้ให้หน่อย
แม่นอยู่ดอก แม่นอยู่ดอก อืม
นี่ล่ะคือเฮามีกำลังใจย้อนส่วนนี่ล่ะที่เพิ่น ที่จริงก็ค่าน้ำมันก็บ่เท่าไหร่ดอกแค่ถือเพิ่นได้เฮ็ดบุญนี่เฮาก็มีกำลังใจแล้วเด้
แม่น
นะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ย FC ก็บ่ถือมาเดี๋ยวตนชาติ หมู่เฮาก็มักเลขตัวใดก็เชียร์ FC ตัวนั้นแล้วล่ะความหมายก็ได้
นั่นแหล้ว
แต่ว่าที่จริงในไทยทำมาอยู่ได้เลขมาอยู่แต่ว่าเราไม่มีวาสนาที่จะได้โชคได้ชัย
อืม แม่นอยู่
ถือว่าพลาดอย่าง
คือจังว่าล่ะก็ต้องมีบุญนำเนาะ
มโหฬาร แม่น
ต้องมีบุญนำ
ต้องมีบุญให้ว่าช่วงนี้บ่ใครได้เฮ็ดบุญเลยได้มี
อืม
ได้ไปอันนั้นเท่านั้นงวดก่อนนี่ก็ได้ เงินที่ FC โอนค่าน้ำมันน่ะนะที่มันเหลือน่ะก็ไปเฮ็ดโรงทานนั่นเด้
อืม อืม
ไปเฮ็ดโรงทาน แบ่งบุญแบ่งกุศลกันกับ FC นั่นล่ะ
โอ้ก็ลืมตีเลขเฮ็ดโรงทานเนาะ ไปเฮ็ดโรงทานให้เด็กน้อยเด็กน้อยก็หนึ่งดิ ไอ้ทอดลูกชิ้นก็สองอันเด้
โอ้
เออทอดเนาะ
เออหนึ่งสองพอดี
เนาะ
โอ้ยอันนี้ จังซั่นเลขออกแล้วมันก็อุกอังเหมือนกันนะเลขออกแล้วฟ้องเหมือนเนี่ย
เออหนูกับฟันเห็นแตาน้ำเนาะจะสิเป็นน้ำเนื้อหนึ่งกับน้ำหนึ่งเจ็ดบ่แม่นน้อย
งวดที่มานี่ไอ้งวดวังนึงนี่เด้อ70 72 73 14เท่านั้นดิเลขซื้อเลขเท่านี้
อืม อืม
ซื้อเลขอยู่4ตัวเท่านั้นหนัก 14
อ่า อ่า อ่า
แม่นถ้าออก
เท่านั้นเด้
กับ17
เลขนะ ออกลบมาหน่อยเดียวมึงดู
เออ
70ออก60 60 06 เห็นบ่
ก็นั่นแล้วล่ะ
ถุยทั้งบนทั้งล่าง
ก็บ่เป็นหยังก็ให้กำลังใจ FC นะครับเด้อ FC ก็ให้กำลังใจผมนำแน่
อืม
ต่างคนต่างให้กำลังใจกันเพราะว่า เฮาหยุดบ่ได้เพราะรัฐบาลบ่เซาหมุน
อืม
เฮาหยุดยังบ่ได้ เฮายังสู้ต่อไป จังไดก็ ฝากแสดงความเสียใจสำหรับผู้ที่บ่ได้โชคได้ชัยงวดนี้เนาะ
ครับครับ
จังไดก็ดีใจนำสำหรับผู้ที่เอาเป็น
ครับ
ได้โชคได้ชัยงวดนี้
ครับ
เนาะผู้อุดรก็ยังติดตามต่ออยู่
ตามตาม
หรือว่า FC ท่านใด
ก็ให้ 660บอก6
อืม
อืม
FC ท่านใดที่อยากให้เฮา ไปตามสำนักใดจังใดจังใดเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมา
ครับ ครับ
อยากให้ตามสำนักใดต่อจังใดจังใดให้กำลังใจกันครับพ่อพี่น้องครับเฮาบ่ท้อ
ครับ ครับ ครับ
คนไทยไม่ทิ้งกัน
เนี่ย
คอหวยไม่ทิ้งกัน
<laughs>
โอ้ยก็อุกอังคือกันจักสิเว้าจังใดดี
คือว่าเตรียมเงินซื้อเลขไอ้216ไว้แล้ว
เอ้า วันนี้บ่
เออ
เดี๋ยวไปเสียหญ้าแล้วนี่ก็มีเงิน216แล้วไปเสียหญ้ารับจ้างเขาเจ้านี่216โอ้เว้าแล้วซับเลยเอกให้มื้อเช้านี่ก็ถือว่าสวยงาม
กันนั่นล่ะมันงามมันได้ 216
เข้าตาเลยเด้เข้าตาแล้วแต่ว่าสิได้เคลียร์ขี้เหล็กเงี้ยออกบ่จัก
เออ เออ
เอาตามที่เรียบร้อยแล้วขี้เหล็กเงี้ยตอนนี้
ยัง
เนาะ
ครับเอา
หากกันยังสั้นตัว
ครับ
เดี๋ยวเฮาสิไปตามหมองไหนก็ ฝากไว้แน่ฝาก FC หลายท่านหลายคน แฟนคลับโดยเฉพาะบุญพารวยหรือว่าทีมงาน
ครับ
ใจบุญหรือว่าหลายๆท่านหลายคน
ครับ
เนาะ
ครับ
ฝากไว้แน่ครับฝากไว้แน่ อย่าเฝ้าถิ่มเฝ้าทุ่มกันค่อยเบิ่งค่อยแย่งกันไปนี่ล่ะ เบิ่งติดตามกันไว้กดไลค์กดแชร์ให้สุขูทุกคนเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เบิ่งดีๆเบิ่งคลิปกับเบิ่งให้จบ แล้วก็วิเคราะห์บางท่านบางคนก็พลาดเด้
ครับ
พลาดเวลาเขาลงคลิปปั๊บเอ้าคลิปนี้ไม่เห็นลงเลยเลขออกแล้วเอา
อืม
เห็นบอกถูกทุกสำนักมันว่า
อืม
มันบ่แม่นเฮาลงนี่ค่อยว่าถือ
เบิ่งเบอร์ไอ้ลงครับผม
เราลงคลิปเราถึงกล้าออกมาพูดได้ว่าถูกเด้
ครับ
เพราะว่าคันเฮาบ่ลงแล้ว เฮาสิมาเว้าจังซี่เฮาก็อยากอายปากเฮาคือกันเด้
แม่นแม่นแม่น
นะเฮาเปลี่ยนจังซั่น อันน่ะคันเฮาบ่ลงเฮาก็บ่อยากเว้าว่า
ครับ ครับ
เลขสำนักนั้นถูกนะ อย่างที่เฮาเว้าบ่เป็น
เอาง่ายว่าทีมงานนี่เฮ็ดบ่เป็นดอกจังซั่นน่ะ
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นดอก
คันเฮาได้ลงเฮาค่อยว่าเลขสำนักนั้นถูกอยู่เด้อออกตรงๆออกสั้นออกซี่ออกงอๆออกโค้งๆ
ครับ ครับ ครับ
อีหยังก็แล้วแต่นี่
ครับ
เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็บ่ได้ว่าไผดอกเพิ่นอาจสิบ่ได้เบิ่งอีหลีเนื่องว่าเพิ่นบ่ได้กด
ครับ
กระดิ่งไว้
ครับ
มันบ่เด้งขึ้นนะ
ครับ
หรือบางที่อาจสิกดกระดิ่งไว้อยู่
ครับ
เนาะ กดกระดิ่งไว้อยู่บาดนี้ เวลาแจ้งเตือนเพิ่นอาจสิค่าเฮ็ดงานอยู่
แม่น
เวลามันแจ้งเตือนมื้อเดียวนี่ติ้งขึ้นมาแล้วก็หายไป
ครับ ครับ ครับ
นะเพิ่นบ่ได้เบิ่ง ฉะนั้นแล้วก็อันนี้ก็บ่ว่ากัน
ครับ
เนาะก็ ถึงว่าเฮาก็ สิอยู่ในวงการนี้นี่เฮาก็สิคอยนำเสนอตัวเลขแนวทาง ให้กัน ได้รับรู้ข่าวสารกันต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ชอบก็จับแคปกระพัน
ครับครับ
ตรงไหนที่ทางทีมงานเฮาเฮ็ดผิดพลาดหรือว่าเว้าเกินเลยไปหรือว่า บ่เฮ็ดบ่ถืออกถือใจ FC ทุกท่านก็ขอโทษขออภัย
ครับ ครับ
สุขูสุคนทุกท่าน FC มีรักแฟนเพลงทุกท่าน
ครับ ครับ
นะครับขอโทษขออภัยน้ำแน่เพราะว่าสิให้ถือใจทุกท่านนี่เฮาก็เข้าใจอยู่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอกมันก็ต้องมีถือใจแน่ผิดใจแน่เป็นธรรมดาเอ้า
อืม แม่น แม่นแม่น
เอาซ้ำนี่ละเว้าหลายนี่มัน เว้าบ่เศร้านี่แต่ยามนอนกับปากติ่งนี่
ครับ
ว่าเพิ่นกันได้เว้ามันเปลี่ยนซั่นอ่ะขอบคุณหลายๆครับ FC ทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ